กางเกงยีนลีวายรุ่น 501 นะครับที่ร้านนี้จะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับลูกค้าทุกคน ก่อนอื่นเลยผมจะพาทุกคนมาดูกางเกงยีนตัวนี้นะครับจะเป็นสีบลูยีนกลางๆนะฮะออกลายแตกลายเส้นด้ายเนื้อทรายสวยๆนะฮะอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะฮะ ลายเส้นด้ายแตกสวยๆเลยทุกเม็ดเลยนะละเอียดยิบนะฮะนี่กางเกงตัวนี้นะครับขนาดตามป้าย W33L34 ขนาดวัดจริง L33 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 7.5 กางเกงตัวนี้ป้ายแคร์ด้านในถูกตัดไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่า เราสามารถวัดขนาดที่จริงได้นะราคา 1,350 บาทในกรณีที่ป้ายแคร์ถูกตัดเนี่ยนะฮะจะมีอยู่หลายกรณีก็ เหตุผลที่หนึ่งก็อาจจะทำให้ระคายผิวด้านในก็เลยตัดนะฮะไม่ชอบอะไรประมาณนี้นะครับถ้าไหนสนใจกางเกงตัวนี้ติดต่อ 0961519525 ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยให้บริการลูกค้านะครับจะคอยตอบบริการลูกค้าอยู่นะลูกค้าอยากจะดูภาพนิ่งเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งกับทางแอดมินผมได้เลยนะครับ ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าจะคอยส่งภาพนิ่งหรือว่าลูกค้าอยากจะดูป้ายด้านในป้าย silver มีไหม กระเป๋าด้านในซ้ายสกรีนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับพูดถึงเรื่องกระเป๋าด้านในซ้ายเนี่ยก็ มีหลายๆท่านนะครับเมื่อก่อนเคยมีลูกค้าบางท่านนะครับถามเข้ามาว่าถ้าไม่สกรีนที่กระเป๋าด้านในซ้ายเนี่ยของแท้ไหมนะครับ อันนี้ผมก็แจ้งลูกค้าไปนะครับว่าถ้าไม่สกรีนก็คือไม่ใช่รุ่นฉลอง100 ปีนั่นเองง่ายๆเลยนะครับ ไม่เกี่ยวกับแท้ไม่แท้ก็คือว่าถ้าไม่สกรีนก็คือไม่ใช่รุ่นฉลอง100 ปีอย่างเช่นงาน USA เนี่ยไม่เห็นสกรีนสักตัวเลยนะเพราะว่ามีน้อยมากที่จะสกรีนนะครับแต่ก็มีนะครับ ตามประวัติที่ว่ากันมันก็มีสกรีนอยู่นะแต่ก็มีน้อย ถ้าตัวไหนสกรีนเป็นรุ่นฉลอง100 ปีเนี่ยงาน USA เนี่ยหลักแสนแน่นอนครับมีราคาหลักแสนแน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักสะสมที่เก็บสะสมนะครับเก็บไว้นะครับเกงพวกนี้นะครับเขาจะมี รักษาแบรนด์ของเขาไว้นะครับเพื่อให้มีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ เพื่อแบบว่า ไม่ให้ราคาตกอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีเก็บอยู่นะหลักแสนแน่นอนครับตรงนั้น โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีสกรีนเลยนะที่ขายมากางเกง USA เนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 50-60 ตัวแน่นอนที่ขายมาครับผม ไม่เจอเลยนะสกรีนที่กระเป๋าด้านในไม่มีเลยก็คือผมก็บอกลูกค้าไปว่าถ้าไม่สกรีนที่กระเป๋าก็ไม่ได้เกี่ยวกับแท้เก๊แต่อย่างไรก็คือว่าตัวไหนไม่สกรีนก็คือว่าไม่ใช่รุ่นฉลอง100 ปีนั่นเองถ้าตัวไหนสกรีนก็คือเป็นรุ่นฉลอง100 ปีนั่นเองนะครับ รุ่นที่ฉลอง100 ปีเนี่ยเขาจะสกรีนไว้ตรงกระเป๋าด้านในข้างซ้ายใช่ไหมครับว่า วัสดุที่นำมาใช้ทำกางเกงยีนลีวายเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความทนทานไม่ว่าจะเป็นเส้นด้ายที่ใช้เย็บหรือว่าจะเป็นผ้ายีนอย่างเงี้ย ล้วนแล้วแต่มีความทนทานเขาจะสกรีนไว้ที่กระเป๋าด้านในซ้ายนั่นเองก็ลองไปอ่านดูนะครับก็จะเป็นรุ่นฉลอง100 ปีบ้าง150 ปีบ้างก็มีนะครับแล้วแต่ว่าจะฉลองรุ่นไหนนะครับนำเกร็ดความรู้มาฝากกันนะครับกับเรื่องของกางเกงยีนลีวายนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับผมทวนอีกที W33L34 นะครับเลขหลังกระดุม 3440 นะฮะรหัส 60 นะครับ รหัส 60 ขนาดวัดจริงเอว33 ยาวทั้งตัว 44 ปลายขา 7.5 ป้ายแคร์โดนตัดราคา 1,350 บาทลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ 0961519525 ยินดีให้บริการครับผม